มี 2 คีย์ลัดนะคะที่โดนถามเข้ามาบ่อยมากว่ามันมีการกดยังไงใช้งานยังไงนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งที่เราใช้งานบ่อยๆ ตัวแรกนะคะก็คือการ merge cell หรือการประสานเซลล์นะคะ ก็คือรวมเซลล์นั่นเองถ้าเรียกง่ายๆ ตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นการ paste link paste link ก็คือการทำลิงก์เชื่อมแบบนี้แหละ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเวลาที่เราจะทำลิงก์ข้อมูล เราไม่ต้องกดเท่ากับ แล้วก็มาลิงก์แบบนี้เสมอไปนะคะ เราสามารถ Copy แล้วก็เอามา Paste Special เป็น Paste Link ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นการเชื่อมข้อมูลเหมือนกัน คำสั่งพวกนี้แหละเป็นตัวที่เพื่อนๆเราเนี่ยใช้กันบ่อยนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าคีย์ลัดเนี่ยมันคือยังไง มาดูการใช้งานปุ่มลัดตัวแรกนะคะสำหรับการ merge นะคะ merge เนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะคลุมเซลล์ที่เราต้องการประสานกันใช่ไหมคะ แล้วก็มากดที่ตรงนี้มันก็จะประสานกันแล้วได้แบบนี้นะคะพอย้อนกลับมานะวิธีการใช้งานปุ่มลัดตัวนี้ ถ้าเกิดพอใช้เครื่องหมายบวก มันจะเป็นการกดพร้อมกัน ก็คือกด Alternate H พร้อมกันแล้วตามด้วย M กับ M นะคะ อันนี้เป็นเรียงลำดับการกดปุ่มลัดนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดจะประสานเซลล์นะคะ ให้กด Alternate H กดพร้อมกันนะ เวลาที่เรากด Alternate H เสร็จเนี่ย มันจะมีพวกคีย์พวกนี้ขึ้นมา มันก็เหมือนทางเข้าแหละ ถ้าเกิดเราจะเข้าไป merge เนี่ย เราก็กดตรงนี้มันเป็นตัว M ก็กด M แล้วตรงนี้ merge มันจะมีหลาย option ใช่ไหมคะ merge ธรรมดาก็คือจะเป็น M แต่ถ้าเกิด merge แล้ว center ด้วยเนี่ย จะเป็น C นะคะเพราะเอา merge ธรรมดาก่อนนะคะ ก็คือกด M อีกรอบหนึ่ง แล้วถ้าเกิดจะกดเป็นตัวนี้ Alternate HMC นะคะ มันจะ center ให้ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่า center ในความหมายของเขาเนี่ย คือ center ตัวนี้คือกึ่งกลางหน้ากระดาษแนวนอนนะคะ alignment จะเป็นตามนี้ แต่ถ้าเกิดตัวนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเป็น center นะคะ เขาเรียกว่า middle align มันถ้าเกิดเราทำแนวเนี้ย มันสามารถจัด center ให้อยู่แนวนี้ได้ แต่ถ้าเกิดมา center แนวเนี้ย มันจัดกึ่งกลางตรงนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้พย้อนกลับแล้วลองใช้ปุ่มลัดตัวนี้ดูนะคะกด Alternate H พร้อมกัน แล้วก็ M แล้วก็ตามด้วย C นี่เราก็จะได้ตัวนี้มาจริงๆมันก็เร็วนะ ถ้าเกิดเราคุ้นเคยเราใช้งานบ่อยๆ กดแป๊บเดียวมันก็ได้ออกมาเลย เราไม่ต้องเอามือเนี่ยไปคลิกเมาส์เราก็เลือกเลยอย่างตัวนี้เดี๋ยวถ้ากดให้ดูนะ เป็น Alternate HMM Alternate HMM ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ ตอนที่เพื่อนๆกดตัวนี้มันมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงนะคะ เราไม่จำเป็นที่กด Alternate H แล้วปล่อยนะคะ ตาม step เนี่ยมันปล่อย Alternate H เสร็จเนี่ยแล้วกด MM ต่อ แต่ว่าเพื่อความง่ายนะคะ เรากดแบบนี้ก็ได้กด Alternate ค้างไว้เลย แล้วก็ ตามด้วย ไม่ต้องปล่อยมือนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้ไม่ต้องทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็กด S แล้วก็ MM มันจะใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราใช้เป็น Alternate SMC ในแนวนี้แทน เดี๋ยวแพรย้อนให้ดูนะคะ ลองกด Alternate SMC มันจะได้ center แค่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ center ที่เป็นตรงกลางด้วย ถ้าเราอยากให้มันกึ่งกลาง เราต้องมากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มลัดที่ใช้ในการ paste link นะคะ ตัวนี้จะเป็นการกด Ctrl Alternate V แล้วตามด้วย L นะคะก่อนอื่นเลยก็ Copy สิ่งที่เราต้องการจะ paste link มานะคะ เดี๋ยวแพรมา paste ไว้ตรงนี้นะ ขอลบก่อน ตอนนี้ก็กด Ctrl C ปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้กด Ctrl Alternate แล้วตามด้วย V นะคะ แล้วก็กด L ตัวนี้กดพร้อมกันชุดแรก แล้วก็ปล่อย แล้วก็ตามด้วย L นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู Ctrl Alternate V แล้วกด L ไปด้วยเนี่ย มันไม่เกิดนะคะ เราก็ต้องพอกดแล้วมันมาขึ้นหน้านี้แล้วเนี่ย เราค่อยกด L ตาม มันก็จะวางเลย ที่รู้ว่าเป็นตัว L เนี่ย ก็เพราะว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูใกล้ๆเนี่ย Paste Link เนี่ย เขาจะมีคำว่า link แล้วมีขีดตรงตัว L ไว้นะคะ อันนี้เป็นวิธีดูง่ายๆ เวลาที่เรากด Ctrl Alternate V เนี่ย มันคือการเข้าถึงเมนู Paste Special นะคะ ถ้าเกิดเราจะเอา All เนี่ย เราก็กดตัว A เนี่ยดูง่ายๆ ตามด้วยปุ่มอะไรเนี่ย มันเขาจะขีดเอาไว้ตัวนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะ Paste Special by Value เราก็กด Ctrl Alternate V แล้วก็ตามด้วย V อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการ Paste by Value อันนี้ดูง่ายๆ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับปุ่มลัดตัวอื่นๆได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการใช้ปุ่มลัดแบบตรงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าปุ่มลัดพวกนี้ยาวไปนะคะ สู้กดตามปกติอย่างที่เราเคยกดดีกว่า เดี๋ยวแพลมี option พิเศษให้นะคะ แพลจะทำปุ่มลัดพวกเนี้ยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ บางทีเราอาจจะคุ้นเคยกับการกดแค่ 2 ปุ่ม แล้วออกมาเป็นคำสั่งที่เราต้องการเลยนะคะ เช่น Ctrl C Ctrl V Ctrl S คำสั่งที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยก็กดแค่ 2 ปุ่มเอง เดี๋ยวคลิปหน้าแพลจะมาสอนวิธีการทำ custom ให้สามารถแปลงสูตรลัดพวกเนี้ยที่มันยาวๆแบบเนี้ยให้กดแค่พร้อมกัน 2 ปุ่มแบบที่เราคุ้นเคยได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดใครไม่ชอบจำหรือว่าไม่ชอบกดยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูคลิปนั้นนะคะ สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ